สวัสดีค่ะพบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้เราจะได้ตื่นเต้นกัน
ใช่ครับ
ตื่นเต้นกัน แล้วก็ที่สำคัญเจ้าแห่งความเร็ว
มาตัวเป็นๆเลย
ตัวเป็นๆจับต้องได้วันนี้เอามาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติกันเนาะ
ใช่ ครับ ได้
แต่ตอนนี้เราต้องอุบไว้ก่อนนะคะ ไปชมไฮไลท์ของรายการได้ณบัดนี้ค่ะ Yamaha Finn เนี่ย
ครับ
จริงๆอยู่ในกลุ่มของรถครอบครัว
ใช่
แล้วไปอยู่ในสนามได้ยังไง
นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้เหมือนกันต้องถามกูรูแล้ว
ไปอยู่ ทำไมถึงไม่เข้าตาพี่เจี๊ยบ
เออ
เพราะว่าพี่แทบจะเป็นคนแรกเลยมึงนะ คนที่บุกเบิก
ใช่
ให้ Yamaha Finn เข้าสู่สนามแข่ง
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต